สวัสดีค่ะ มีคนถามค่ะว่า คนเล่นการพนัน ผิดศีลไหม เป็นบาปไหม พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ไหม เกี่ยวกับคนเล่นการพนันค่ะ ค่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้หนึ่งพระสูตรค่ะ ว่าคนเล่นการพนันนี่นะคะ ตรัสไว้กับพยัคฆปัชชะค่ะ คือคนเล่นการพนันเป็นเหตุเสื่อมแห่งทรัพย์ค่ะ อย่างเดียวเลยค่ะ คือเปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทางและทางน้ำออกสี่ทางค่ะ คือเขาจะหาโภคทรัพย์อะไรมาได้ ก็สมมติว่าหาได้มาสี่ทาง เขาก็มีทางออกสี่ทางเลยค่ะ คือคนเล่นการพนันคือเหตุเสื่อมแห่งทรัพย์อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าเขาจะสร้างอนุสัยไว้ไม่ดีค่ะ คือความเคยชินความคุ้นเคยของเขา อนุสัยฝ่ายต่ำค่ะ มันก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่แก้ใช่ไหมคะ มันก็ไปในทางที่ไม่ดีอะค่ะ มันก็จะติดเป็นอนุสัยของเขาไปจนจิตสุดท้ายของเขาอะค่ะ มันอาจจะไปไม่ดีค่ะ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เราประมาณใครว่าพอสุดท้ายของชีวิตเขาแล้ว เขาอาจจะได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าบทใดบทหนึ่ง เขาก็อาจจะพ้นจากความทุกข์ได้ค่ะ ก็คือก็ปล่อยเขาไปค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ให้ประมาณใครค่ะ คือคนเล่นการพนันก็เสียอย่างเดียวคือ เหตุเสื่อมแห่งทรัพย์ค่ะ เขาไม่บาปเขาไม่ผิดศีลค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ